องค์การบริหารส่วนมาดูกันที่พิธีเปิดตลาดที่ราชพัสดุหรือตลาดสนามหญ้านะคะ หลังปิดปรับปรุงมานานกว่า 1 ปีค่ะ เมื่อเวลา 18:30 น.ของวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2555 ที่ผ่านมา หม่อมราชวงศ์พงษ์สวัสดิ์สวัสดิวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดตลาดที่ราชพัสดุหรือตลาดสนามหญ้า โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี และส่วนราชการคอยให้การต้อนรับ โอกาสนี้นายสุวรรณบวรธรรมรัตน์ประธานชมรมผู้ประกอบการตลาดที่ราชพัสดุหรือตลาดสนามหญ้า พร้อมด้วยคณะกรรมการร่วมกันกล่าวรายงานถึงความเป็นมาของตลาดราชพัสดุแห่งนี้ว่า เมื่อประมาณ 50 กว่าปีที่แล้ว สถานที่แห่งนี้ถือได้ว่าเป็นสวนสาธารณะแห่งแรก ที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองราชบุรี และยังมีหอนาฬิกาสิ่งปลูกสร้างที่กลายเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของเมืองราชบุรี ในอดีต บริเวณแห่งนี้มีหญ้าขึ้นเขียวขจีไปทั่วทั้งสนาม และยังมีน้ำพุตั้งอยู่ตรงกลางสนาม คนทั่วไปจึงเรียกกันติดปากว่าสนามหญ้า ต่อมาในปีพุทธศักราช 2527 ราชพัสดุได้มีโครงการปรับปรุงตลาดโต้รุ่งสนามหญ้า ให้มีระเบียบเรียบร้อยดูสวยงามมากยิ่งขึ้น จึงได้ทำการสร้างหลังคาคุมกันแดดกันฝนขึ้นอย่างถาวร และจัดแบ่งสรรพื้นที่ขายของให้แก่บรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่ต้องการเข้ามาค้าขาย และได้ตั้งชื่อตลาดโต้รุ่งที่ปรับปรุงใหม่นี้ว่า ตลาดราชพัสดุ สถานที่แห่งนี้จึงกลายเป็นตลาดขายของขายอาหารของกินตลอดทั้งวันมาจนถึงปัจจุบัน ตลาดราชพัสดุได้เปิดทำการค้าขายมานานกว่า 25 ปี อาคารร้านค้าในตลาดราชพัสดุสนามหญ้าราชบุรีบางส่วน ก็เริ่มชำรุดทรุดโทรม ในส่วนของพื้นผิวถนนภายในตลาดก็มีการปรับแต่งพื้นผิวกันอยู่บ่อยครั้งทำให้หลังคาอาคารต่ำลงอย่างผิดปกติ บรรยากาศร้อนอบอ้าว โดยเฉพาะเวลากลางวัน ในช่วงฤดูร้อน ต้องใช้น้ำจากสปริงเกอร์รดราดหลังคาทุกวันเพื่อบรรเทาความร้อน อันเป็นสาเหตุให้กระเบื้องหลังคาผุกร่อนแตกร้าว ประกอบกับปัญหามลภาวะที่เกิดจากรถจักรยานยนต์ที่มีผู้ขับขี่เข้าไปในตลาด จึงทำให้เขม่าจากท่อไอเสียปลอมปนลงไปในอาหารตลอดทั้งวัน ดังนั้นเพื่อสุขอนามัยของผู้มาซื้อสินค้า ทางคณะกรรมการและสมาชิกชมรมตลาดสนามหญ้า จึงได้ประชุมร่วมกันเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม 2552 มีมติเห็นสมควรให้ก่อสร้างอาคารแผงลอยใหม่ บนที่ดินราชพัสดุ แปลงหมายเลขทะเบียนที่รบ 437 ตำบลหน้าเมือง อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี โดยชมรมตลาดที่ราชพัสดุได้ดำเนินการจ้างบริษัท BD Power จำกัด เป็นผู้ก่อสร้างด้วยเงินงบประมาณรวมทั้งสิ้น 27,558,800 บาท โดยเริ่มก่อสร้างวันตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 2553 และสิ้นสุดสัญญาจ้างในวันที่ 26 ธันวาคม 2554 ทั้งนี้ทางชมรมมีความต้องการที่จะให้ผู้มาจับจ่ายซื้อหาอาหารของกินให้ถูกสุขลักษณะสะอาดและปลอดภัย
ประธานชมรมผู้ประกอบการค้าตลาดที่ราชพัสดุ
บุรีค่ะ ท่านที่สี่การเลือกตั้งประจำจังหวัดราชบุรี
ผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรี ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี และเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ ที่ ชาวราชบุรีให้การต้อนรับผมด้วยความประโยชน์ให้กับทั้งผู้ผลิตทั้งผู้บริโภค เป็นภารกิจของกระทรวงอุตสาหกรรมด้วยเช่นกัน ผมก็ต้องชื่นชมกับงามมากที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศ
พงษ์สวัสดิ์สวัสดิวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ซึ่งได้กรุณาให้เกียรติเป็นประธานพิธี การขอเสียงปรบมือด้วย กทนั้น เป็นที่การ ในวัดสิงห์ ครูช่วงยาขณะเดียวกันนาฏศิลป์มาสร้างสรรค์การแสดงร่วมกัน